แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาแจ้งข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ อัปเดตข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ โดยประกันสังคมอำนวยความสะดวกให้บริการผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ สามารถชำระผ่านโมบายแบงกิ้งหรือบริการชำระบิลข้ามธนาคารด้วยการสแกน คิว อาร์ Code จาก ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยล่าสุดนายบุญส่งทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ ได้อัปเดตว่าสำนักงานประกันสังคมได้พัฒนาระบบอิเล็กทรอนิกส์ด้านงานบริการแก่ผู้ประกันตนให้มีความทันสมัยอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลดิจิทัลที่มุ่งส่งเสริมและสนับสนุนบูรณาการทำงานของหน่วยงานภาครัฐ ให้เกิดเป็นรูปธรรมสร้างความพึงพอใจให้แก่พี่น้องประชาชนผู้ใช้บริการโดยในขณะนี้ได้เปิดระบบให้บริการรับสมัครขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ผ่านระบบ e-self service จาก ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และชำระเงินสมทบทันทีด้วยการสแกน คิว อาร์ Code บริการชำระบิลข้ามธนาคารนะคะ ผ่านโมบายแบงกิ้งของธนาคารต่างๆ ที่รองรับการชำระบิลข้ามธนาคาร ซึ่งผู้ประกันตนสามารถรับชำระเงินสมทบงวดเดือนปัจจุบัน และงวดเดือนล่วงหน้าได้สูงสุดถึง สิบสอง งวด จากเดิมที่ชำระเงินสมทบได้เฉพาะงวดเดือนปัจจุบันเพียงงวดเดียวเท่านั้น ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ให้สามารถใช้บริการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยตนเองได้ตลอดเวลาอย่างคล่องแคล่วและรวดเร็วทันใจไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงานประกันสังคม ทั้งนี้ได้เชิญชวนแรงงานภาคอิสระหรือผู้ประกอบอาชีพอิสระที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีแต่ไม่เกิน หกสิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทั้งนี้พร้อมรับความคุ้มครองและสิทธิประโยชน์ประกันสังคม โดยสามารถเลือกได้ถึง สาม ทางเลือกนะคะ ทางเลือกที่หนึ่งจ่าย เจ็ดสิบ บาท ทางเลือกที่สองจ่าย หนึ่งร้อย บาท และทางเลือกที่สามจ่าย สามร้อย บาท โดยการชำระเงินสมทบมาตรา สี่สิบ อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอทุกเดือน จะทำให้ท่านได้รับสิทธิประโยชน์จากสำนักงานประกันสังคมอย่างครบถ้วนนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ สามารถชำระเงินผ่านโมบายแบงกิ้งด้วยการสแกน คิว อาร์ Code จาก ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ได้แล้ววันนี้นะคะ